ตวงครีมอาบน้ำว่าปริมาณเนี่ยครบตามกำหนดไหม สวัสดีค่ะกูรูยาหม่องแล้วและกันผู้ตรวจมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาตวงครีมอาบน้ำนะ ก็มีสี่ยี่ห้อด้วยกันวัสลีนโชกุบุสึโพเท็กซ์บีไนส์นะ เดี๋ยวเริ่มที่วัสลีนก่อนเลยนะ ขนาด สี่ร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะ ยังไม่เปิดนะ หมุนหัวออกเลย สีขาวขุ่นเลยนะ สี่ร้อยสามสิบ นะ รู้สึกยังไม่ค่อยได้กลิ่น จะ สี่ร้อย ละยังคงไหลอยู่นะคะ ถัดมาคือโชโกบุสึนะคะ อันนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ หลอดปั๊มใหญ่ว่ะ แค่นี้ก็น่าจะเกือบ ห้าซีซี ขออนุญาตเทจากขวด โชกุบุสึมักจะได้กลิ่นแบบหอมชัดทุกสูตรอะเราจะปล่อยให้เขาไหลก่อนนะคะ ถัดมาคือ Protex นะคะ Protex Lavender Ice Freeze เจลอาบน้ำนะ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อุ้ยเจลม่วงเราออกมาได้ประมาณหนึ่งนะคะ ยังค้างในนี้อยู่พอสมควรนะ เทแล้วนะ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ยี่ห้อสุดท้ายก็คือ Be Nice นะคะ ขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร ทุกคน เวลาที่ดึงหัวปั๊มขึ้นนะทุกคน ตัวครีมอาบน้ำมันไหลออกมาตรงเนี้ย อันนี้ก็เลอะ นั่น ออกเต็มเลยทุกคนหกเยอะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องรอให้เขาหยดให้หมดก่อนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบเวลานะคะมองว่าเขาหยดหมดแล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มหยุดกันละ เดี๋ยวมาดูไปแต่ละยี่ห้อนะว่าครบตามกำหนดไหม เอาที่วาสลีนก่อน วาสลีน สี่ร้อยสามสิบมิลลิลิตร นะคะ ในกระบอกตวงเนี่ยได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะ จะเห็นว่าหกอยู่ตามพื้นเนี่ยนะคะ เยอะเลย เออ ซึ่งมองว่ามันก็ประมาณ ห้ามิลลิลิตร แหละ เพราะในกระบอกตวงที่ยังค้างอยู่อีกนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ที่ยังค้างอยู่แล้วเรามองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ตัวกระบอกตวงเองเนี่ยค่าความเที่ยงตรงเขาบวกลบห้านะคะ ดังนั้นวัสลีนเนี่ยถือว่าครบนะคะ ถัดมาเป็นโชกุบุสึค่ะ ไซส์นี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ใหญ่ที่สุดเลย ที่เหลือเรี่ยราดอีกข้างนอกเต็มเลยนะคะ คือก็คือหกเนี่ยนะ รวมถึงค้างในกระบอกตวงอีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นโชกุบุสึเนี่ยเกินนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวโปรเทคที่เป็นลาเวนเดอร์นะ ถ้าในกระบอกตวงเนี่ยได้ สี่ร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ บวกความเที่ยงตรงของกระบอกตวงไปบวกลบห้านะ ก็ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า นะคะ แล้วก็หกเลี่ยราดแถวเนี้ยอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่หมองทำหกเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นหมองคิดว่า Protex เนี่ยครบค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่ลุ้นมากๆก็คือ Be Nice นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีความหนืด หนืดไม่พอหมองทำหกเยอะด้วยทุกคน เนี่ยหกเต็มเลยนะคะ ค้างในกระบอกตวงนี้เขาใสเรามองเห็นว่ามันค้างอยู่นะคะ ก็น่าจะค้างอยู่ประมาณ ห้ามิลลิลิตร อะเราตวงได้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ที่อยู่ในกระบอกตวงนะคะ บวกลบความเที่ยงตรงอีกห้าเนาะ เป็นประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิลิตร แล้วกัน มองว่า Be Nice เนี่ยหกเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ค้างในกระบอกตวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นคิดว่า Be Nice เกินค่ะ วันนี้ตวงให้ดูแล้วนะคะ ครีมอาบน้ำยอดนิยมที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะ ถามเข้ามาหลาย อี พี แล้วไม่ทำให้สักที วันนี้ทำให้แล้วนะคะ